สายแข็ง
ครับผม สวัสดีครับ บ่าวเหนือพาลุยครับ สวัสดีปี๋ใหม่เมืองเนาะ สวัสดีปี๋ใหม่เมืองเนาะทุกคน นี่ครับ ตอนนี้ FC จากขอนแก่นลาบไก่อีกแล้วครับ นี่ลาบไก่ครับ
ไว้หลังบ้าน
ไก่ป่า ไก่ป่าของแต๊ว่ะ แต่อยู่สวนว่ะ เป๋นไก่ป่าครับ แต่อยู่เลี้ยงในสวน <laughs> ไก่ป่าของแต๊ครับ ลาบไก่เฮาต้องลกขนครับ ลกขนไก่แบบดิบๆ ครับ
มีมีดคมๆ อะครับ
ลกยากนะครับ นี่ครับ เฮาต้องลกไก่แบบสดๆ เลยนะ
สดครับ
บ่สดเนื้อมันบ่แดงเขาว่า
พิถีพิถันหน่อยลาบไก่นี่ อ๋อ นี่เซียนรู้จักตี้ไหนมาก็เวียงสาเนาะ
เวียงสา
เวียงสานี่ครับ เซียนจ๊อบครับ นักล่า
เวียงสา
แต่มันก็เฮาบ่ได้ไปล่ากั๋นตวยกั๋นสักเตื้อเนาะ
ก็บ่ได้ล่า
นี่คือนักล่าของแต๊ครับ
นักล่าไฮโล
ล่าไฮโล แทงสูงแทงต่ำได้
ที่ไหนมีไฮโลเจอผมที่นั่น
ถ้าไม่เจอถือว่าพลาด
เงินก็บ่ลุก ยักไปก่อน อยากกิน ต่อทุน
นี่ก็เครื่องของเฮาครับ ก่ำลังแกะนี่ครับ กระเทียม หอมบัว หอมแดงครับ เตรียมพร้อมครับ เครื่องหลายหน้อย ต้องจ้วยกั๋นหลายคน ครับ นี่ก็ส่วนเปียกค่ำเฮาครับ นี่ ต้นค่ำไปขูดมาครับ นี่ครับ ลาบไก่นี่ต้องใส่เปลือกค่ำตวยครับ แต่ถ้าบ่ใส่ก็ใส่ต้นลำไยก็ได้เน่อ นี่นะ แต่นี่เฮามีต้นค่ำก็ใส่ต้นค่ำครับ นี่หยังนี่ อ๋อ นี่เลือดครับ นี่ เลือดสดๆ ครับ ไว้ปรุง โอ้ น้ำอ่อมเฮาเริ่มได้ตี้ละ นี่เฮาก็จะมาชำแหละไก่ครับ หลังจากตี้ว่าลกขนเรียบร้อยละ ชำแหละไก่ ต้องห้อยคอไก่กั๋นก่อน นี่มาทารุณได้เนาะ ดีดำ ห้ามดราม่านะ
อย่าโลกสวย
เพราะว่าวิถีชีวิตบ้านเฮาครับ บ้านนอก คนบ้านนอกแบบนี้ครับ
โอ้ย หาอยู่หากิ๋น
หาอยู่หากิ๋นต๋ามบ้านเฮาครับเนาะ สวัสดีปี๋ใหม่เมือง
เขาชำแหละจะเดี๋ยวนี้ไป
ค่อยๆ เอาหนังออก นี่ครับ วันนี้เป๋นวันเน่าเนาะ เปิ้นฮ้องวันเน่า เน่าบ่เน่าเฮานะ
บ่ได้กิ๋นก็บ่ทำ
มันทำครับ วันเน่า วันเน่า
รุย
นี่ครับ
ปลามันตัวนึง
เตรียมตัวไปเลาะไปลาบครับ ลอกหนังเรียบร้อย สองตัวนี่ก็ยังคือเลยนะนี่
กิน
คนหญ้านี่ คนหญ้านี่อิ่มเหมือนกัน นี่ครับ ตะไคร้ก็ต้องซอยครับ แต่ตะไคร้นักหน้อย จะไคร้เฮา ซอย ทอดให้กรอบหมด
นี่ก่ะ มันก็เข้าตรงตรงนิ้ว
รอลาบไก่ก่อนนี่ก่อน
ว่ากับไปเตะอัน แอปส้มเขากิ๋น วิวนะ เตะ แอปส้มไปเฮ้อแต่มิ
รอลาบไก่ก่อนนี่ก่อน ตุ๊วิวบอก <laughs> เอ้ย บอกตุ๊วิวเนี่ย
เนี่ย อย่างนี้
ใช่ครับ เลาะหนังไปดิ เลาะจิ้น นะ มันได้กิ๋นง่ายอะ
มันเจ็บ แต่ยกเอาลูก
แดงแป๊ด
โต๊ะนั่นออกไปก่อนก็ได้ ยกโต๊ะให้ด้วย ก็
ก็จะเป็นนิ้ว
อย่างนั้นเนี่ยมันติดๆ กั๋นกู้คน
คนตัว
แล้วกั๋นเนี่ยเนาะ ลาบเนี่ยเนาะ ครับ พวกกระดูกเนี่ยต้ม
เดี๋ยวมี
ใส่ต้มอะ
ใส่นี่ไปหน่อยครับ ใส่เปียกคำไปเลย
โอ้ย
ฮะ เออ เอาแล้ว ยอด
เดี๋ยวพวกเราใส่ก่อน
หวาน
มาผ่อกระสือ <laughs> ผู้เล่นนะครับ เนี่ย ไส้หยังก็เอาหมดครับ เครื่องนงเครื่องในเอาหมด สุดยอด ถ้าเอา
ช็อตเด็ดนะ
นี่
ของล้ำมันอยู่ที่นี่
นี่ เครื่องในนี่บ่มีก๋านเอาขว้างเนาะ จ๊อดเนาะ
ครับ
สุดยอด นี่ครับ ช็อตเด็ด
ไตนะครับ
โอ้ไตนี่สุดยอดนี่นะครับ กิ๋นตับจังไหล กิ๋นไตจังไม่
กิ๋นไตจังลืม
เออ กิ๋นไตจังลืม
มีเปลือกมันเยอะ
นี่ครับ เดี๋ยวไปทำความสะอาดแถมกำ ก็สบายเนาะ ปัดตา เด็กๆ เล่นน้ำ เหมาะก่อ <laughs> เด็กๆ ฮ้อน อากาศร้อนเนาะ
นี่กกใส่หม้ออ่อม
นี่คืออ่อม ไปกกเลย นี่ครับ แห้งเฮาก็เผาเรียบร้อย ดูบ่ลาบนะ บ่ใส่ละ
เออ ไว้นอก ไว้นอก
อันแบบกกหลังนี่บ่ได้เนาะ คนหลายนะ เอานอกเนี่ย
นี่ครับ กระเทียมมันก็ต้องทอดกรอบครับ เจียว
ดูกอ่อมนะครับ
ดูกเฮาก็ไปต้มเป๋นน้ำซุป
โอ้ ไผ ไผก่อน ไข่ก็จะไข่ ลวก ยกใส่หม้อนี่
ส่วนข้างในเฮาก็ต้องมาซอยครับ ทอดกรอบเหมือนเดิม
ไปปุ่งมา มันจะเอาน้ำมาเนาะ ไปลอยมา น้ำมันน้อย น้ำเถิงมาทาง
นี่ครับ น้ำซุปเฮาใส่ใบชาเขียวไปเรียบร้อยครับ โอเค นี่ครับ นี่ครับ หอมบัวเฮา เครื่องปรุงเขาครับ หมกแควน ครับ ตำกับกระเทียมครับ
มาดิ มา เยี่ยมมา เยี่ยมมา เออ เพ่ของกระตัวแล้วกับว่ามันมากัน
เดี๋ยวกูไม่
โอ้โห นี่ครับ โอ้โห น้ำซุปเขา ต้มกระดูกไก่ครับ
วัดคนไหนก็วัดคนไปต้องหาข้าวกินแล้วหมด เอาวัดหิวข้าว
กินแล้ว
กินไหมล่ะ
กินแกงควาย
เออ
สูตรเด็ดนี่ก็ต้องน้ำล้างครกนะ น้ำบ่ทิ้งสักเม็ด เครื่องเราก็ต้องผัดครับ หนังเขาเรียบร้อยละ เดี๋ยวเตรียมซอยครับ น้ำเดือดละ น้ำซุปเขา
เอาไปสด
โอ้ สุดยอดครับ น้ำจะหวานจุ้ยๆ เลย ใส่ใบชาเขียวไว้ นี่นะ ลาบอีสาน
เออ
ลาบ นี่ครับ ว่า FC จากขอนแก่นครับ ลาบอีสาน
ลาบอีสาน เกลือ
หั้นเนาะ เกลือก็หั้นเนาะ ในถุงมี
นี่ก็มีอ่ะ นี่ก็จะ
จิ้มลาบอีสานครับ จาก FC ขอนแก่น อ๋อ นี่นะ เดี๋ยวใช้มือเลยเนาะ
มือกา เป็นไง เป็นไง
เติมน้อยครับ
อันนี้เรามี ครับผม
กับใบมะกรูดทอด ได้เลย ได้ ครับ หนังที่เราต้มเรียบร้อยแล้ว
การนั่น
อ่อนหน่อย นี่ลาบสไตล์อีสานครับ เอฟซีจากขอนแก่น ลาบนี่ครับ กับใบมะกรูดเผา
นั่นลาบเก่งเนี่ย ใส่แต่ลาบ
สะเลาะก่อนลาบไก่ นี่ ยำหนัง ต้มซุป
เขา จ้า เขาคั่วแล้วแล้วปะ
มาหามาเนี่ย ใครจะกิน
เดี๋ยวยังเพิ่งส่ง
เนี่ยค่ะ ที่ยัดเข้าไปข้างในเป็นน้ำแข็งนะ เอาผักออกมาที ยัดเข้าข้างในเป็นน้ำ
ลงท้ายออกมา มันตัวเน่าแล้ว
ยอด
ลุงตักมันปวดตัวเนี่ย บอกเอ๊ะ
เสร็จเรียบร้อยครับ ผักกับ นี่ครับ ลาบคั่วเขา
ลาบคั่วก็มี ต้มก็มี
ต้มก็มี นี่ครับ นี่ลาบดิบครับ ใผมักดิบกินดิบเน้อ ใผมักคั่วกินคั่วครับ บ่าวเหนือกินคั่วครับ
บ่ยำ บ่ยำเมาแล้ว บ่ไปละ ไปไหน ไปบ้าน
กินยังแบบตัว
มาเดี๋ยวนี้กะ
เรียกนี่เสียมาเนี่ย
ไปห้องกัน
ไปไหน
เออ นี่ของแม่หัว
แม่จะมาคุยอ่ะ
ของแม่อยู่ไหนอ่ะ
นี่กัน
ไม่เอาได้ไหม
นี่นะ
อาจจะแม่นก็ของได้ปะ อันนี้ก็ ใส่แก้หน่อย ของป้าไม่ใส่น้ำแข็งจะได้
เดี๋ยวอย่าเป๊กก่อน ส้มก่อน กินลาบล้ำ แม่เอาก็แม่ เอาเปิดก่อน เป๊กก่อน
ข้าว กินข้าว มาลูกมาไป เอาละ เอากับผู้นี้ เอาละ มันจะได้มาคุยกัน เต็งกันคุยกันนี่
มันอยู่อันนั้นน่ะ มันอยู่อันนั้นกันนั่นน่ะ
มันอยู่กับตัวนั่นนะ
มัน
ครับ
อ๋อ อ๋อ แล้วกัน
ไม่ขวางไม่ก่อน เอาต้มมากินที่มันนุ่ม
ใส่ส้ม
แล้วนี่ของกาทำไม
เก็บแล้ว ตอนนี้จางผม
ไม่รู้มันก็
เอาต้มมากินที่มันนุ่ม ทันทีเลยนะ เรายินเนี่ย ถ้าได้เสียง ได้ยินเสียงแม่ในบ้านอะ เข้าไปแล้ว ขวางเลย เปี้ยเลย
เหมือนเราโดนผ่านน้ำจิ้มหัวร้อน
เรื่องเราเลยนะ ได้แล้วเนาะ